ใครจะมารักไทย เท่าเรารักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพรักทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์วันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเลือกภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งพาได้จริงเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษของเราคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งพาได้บุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนของอดีตสสอมรเทพสมหมายเจ้าของฉายาผู้แทนตลาดล่างผู้มีแต่ให้พี่น้องรู้จักดีมาครั้งนี้ขอเสนอตัวรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์คงให้โอกาสผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้รับใช้ท่านเลือกภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่วิสัยทัศน์ดีมีความรับผิดชอบขอสารงานต่อขอโอกาสทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในนามพรรคเพื่อไทยบุตรสาวอดีตสสอมรเทพสมหมายคนดีติดดินที่พี่น้องรู้จักดีเจ้าของฉายาผู้แทนตลาดล่างผู้มีแต่ให้เลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าศรีสะเกษครั้งนี้พื้นที่อำเภอขุนหาญอำเภอภูสิงห์โปรดมอบความไว้วางใจให้โอกาสดีๆแก่ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องพร้อมส่งเสริมสนับสนุนผลักดันทุกความเจริญสู่พื้นที่ของเราชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์รักสสอมรเทพโปรดให้การสนับสนุนบุตรสาวสสอมรเทพพื้นฐานเป็นคนเรียบง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือดูแลชาวบ้านเป็นคนสำคัญที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นมาดีโดยตลอดผู้แทนตลาดล่างมุ่งมั่นทำงานพัฒนามาตลอดใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาทุกด้านขวัญใจพี่น้องประชาชนเลือกบุตรสาวสสอมรเทพสมหมายเลือกภูริกาสมหมายเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งในนามพรรคเพื่อไทยการศึกษาปริญญาตรีบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตเกียรตินิยมอันดับสองปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงเคยมีตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสอมรเทพสมหมายพรรคเพื่อไทยมั่นใจ พี่น้องชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์เห็นผลงานรวมถึงความตั้งใจของสสอมรเทพมาดีโดยตลอดมาครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงให้โอกาสดีๆแก่สตรีจริงหญิงแกร่งโปรดให้ความรักความเมตตาสนับสนุนเลือกภูริกาสมหมายเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งพาได้จริงเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษกราบขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับ
หวังอย่างตั้งใจอยู่มาช่วยกันกู้ละบ้านเมืองคืนมา ตอนนี้ไปร่วมใจกันแก้ปัญหากำหนดวาระสร้างบ้านเมืองเรา ขอเชิญพี่น้องประชาชนรวมกันทุกคนฝืนความสุขเหมือนเก่า ประชาธิปไตยต้องไม่ให้ด้อยกว่าเขายุติธรรมบ้านเราต้องไม่มีสองมาตรฐาน
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพรักทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์วันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเลือกภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่ง ภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งพาได้จริงเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษของเราคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งพาได้บุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนของอดีตสสอมรเทพสมหมายเจ้าของฉายาผู้แทนตลาดล่างผู้มีแต่ให้พี่น้องรู้จักดีมาครั้งนี้ขอเสนอตัวรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์คงให้โอกาสผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้รับใช้ท่านเลือกภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่วิสัยทัศน์ดีมีความรับผิดชอบขอสารงานต่อขอโอกาสทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในนามพรรคเพื่อไทยบุตรสาวอดีตสสอมรเทพสมหมายคนดีติดดินที่พี่น้องรู้จักดีเจ้าของฉายาผู้แทนตลาดล่างผู้มีแต่ให้เลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าศรีสะเกษครั้งนี้พื้นที่อำเภอขุนหาญอำเภอภูสิงห์โปรดมอบความไว้วางใจให้โอกาสดีๆแก่ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องพร้อมส่งเสริมสนับสนุนผลักดันทุกความเจริญสู่พื้นที่ของเราชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์รักสสอมรเทพโปรดให้การสนับสนุนบุตรสาวสสอมรเทพพื้นฐานเป็นคนเรียบง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือดูแลชาวบ้านเป็นคนสำคัญที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นมาดีโดยตลอดผู้แทนตลาดล่างมุ่งมั่นทำงานพัฒนามาตลอดใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาทุกด้านขวัญใจพี่น้องประชาชนเลือกบุตรสาวสสอมรเทพสมหมาย เลือกภูริกาสมหมายเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งในนามพรรคเพื่อไทยการศึกษาปริญญาตรีบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตเกียรตินิยมอันดับสองปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงเคยมีตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสอมรเทพสมหมายพรรคเพื่อไทยมั่นใจ พี่น้องชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์เห็นผลงานรวมถึงความตั้งใจของสสอมรเทพมาดีโดยตลอดมาครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงให้โอกาสดีๆแก่สตรีจริงหญิงแกร่งโปรดให้ความรักความเมตตาสนับสนุนเลือกภูริกาสมหมายเบอร์หนึ่งภูริกาสมหมายหรือน้องกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งพาได้จริงเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษกราบขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับ